เช็ดนะครับ แล้วก็ ผมจะใช้ผ้านะครับ ผ้าในการเช็ดนะฮะ ผ้าอยู่ไหนเนาะ นี่มันอยู่บนโต๊ะนี่แหละ แต่เครื่องมือมันเยอะมันบังอยู่ก็เลยต้องวางซ้อนๆกันนะครับ ทีนี้ก็หาไม่เจอนะ ตอนจะใช้นะครับ มันจะเป็นผ้าแบบ ผ้า ไมโครไฟเบอร์นะครับ อยู่ไหนแล้ววะ นี่อยู่นี่นะฮะ จะเป็นผ้าแบบนี้นะครับ นี่ครับ ผ้าที่ใช้เช็ดแว่นนะฮะ ต้องมีไว้ด้วยนะครับ ผืนหนึ่งนะครับ เช็ดก่อนที่จะติด film นะครับ ต้องเช็ดด้วยผ้าชนิดนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันจะเก็บพวกฝุ่นพวกอะไรไปทั้งหมดนะครับ เช็ดก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันอาจจะมีฝุ่นเม็ดเล็กๆที่เรามองไม่เห็นนะครับ ที่เราคาดไม่ถึงนะครับ โอเคนะฮะ เช็ดนะครับ ตามขอบตามอะไรก็เช็ดนะครับ ลูบออกมาด้านนอกของจอนะครับ แล้วก็ส่องไฟดูนะครับ ว่ามันมีหลงเหลืออยู่หรือเปล่านะครับ แล้วก็สะบัดผ้านะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ติด film นะครับ การติด film ก็ ใช้นิ้วดีดก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้พวกคราบฝุ่น มันหายไปนะครับ ตรวจสอบดูอีกทีหนึ่งที่จอนะครับ ว่ามันต้องสะอาดจริงๆนะครับ จากนั้นนะฮะก็ ทำการทาบนะครับ ทาบนะ ก่อนทาบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ ต่อไฟอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันติดขึ้นมาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะดูว่า มันยังทำงานได้นะครับ อันนี้มันจะทุกๆ5นาทีนะครับ มันจะ ดับไปนะครับ มันจะดับไป5หรือ6นาทีเนี่ยนะ ผมจะรีเซ็ตมันขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ตรวจเช็คดูนะครับ ว่ามันยังสะอาดดีอยู่จริงๆนะครับ แล้วก็ทำการลอก film นะครับ การลอก film ก็ลอก ระวังเศษเล็กๆนะครับ ระวังเศษเล็กๆนะฮะ แล้วก็มาจับตัวที่เราจับได้นะครับ ที่เราเว้นไว้นะฮะ แบบนี้นะครับ จากนั้นก็เล็งที่มุมนะครับ 2ด้านเป็นหลักนะครับ มุมนี้นะฮะก่อนนะฮะล็อกเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็อีกมุมหนึ่งนะครับก็กดลงไปนะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคแล้วครับแล้วก็ตรงกลางนะครับเราก็ใช้ตัว ลูกกลิ้งนะครับกลิ้งเลยนะฮะ เพื่อที่จะไล่ฟองอากาศนะครับไม่ให้มันเกิดขึ้นนะครับ ลูกกลิ้งนะครับ แบบนี้นะครับกลิ้งไปนะครับ ถ้าติดด้วยมือเนี่ยมันอาจจะเกิดฟองนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ใช้ตัวคัตเตอร์นะครับในการตัดนะครับ คัตเตอร์ก็ อาจจะต้องมีหลายหลายด้ามหน่อยนะครับ ผมจะใช้คัตเตอร์ตัวนี้นะฮะ ในการตัด film นะครับ ตัด film ส่วนเกินนะครับ ก็คือตัดให้มันเสมอกับจอนะครับตัวนี้มันจะเป็นจอ ก็ตัดไปเลยนะครับตรงนี้นะตัดแบบนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็ทิ้งไปนะครับ โอเคนะครับทีนี้ก็ทำการ ลอกนะครับ ทำการลอก film นะครับลอก film protect นะฮะด้านนอกของมันออกนะครับ นี่นะมันจะมี film อยู่อีกชั้นหนึ่งนะครับก็ลอกทิ้งไปนะครับ ทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นการเปลี่ยน film นะครับทีนี้เราก็ปลดไฟออกนะครับ ปลดไฟออกเสร็จนะครับก็มาประกอบคืนนะครับการประกอบกลับนะครับก็ทำไม่ยากนะครับนี่ ตรวจเช็คนะครับความสะอาดนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการวางเจ้าตัวนี้ลงไปนะครับ บนแผงวงจรของมันนะครับ แล้วก็ร้อย น็อตนะครับจำนวน3ตัวนะครับเนี่ยตัวสั้นๆนะครับ นี่นะฮะ โทษนะครับ โอเคนะ ตัวนี้นะครับ1นะครับ แล้วก็2นะครับตรงนี้นะครับ แล้วก็3นะครับจะอยู่ในระหว่างแผงนะครับกับโครงสร้างนะครับโอเคนะตรงนี้นะ1 2 3 3ตัวด้วยกันนะครับก็ปิดตัวนี้ไปนะฮะ ปิดลงมานะครับแล้วก็กดสายแพรนะครับให้มันลงในล็อกนะครับนี่ฮะล็อกแบบนี้นะนี่ ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นนะครับ ก็ทยอย ขันน็อตนะครับก็จะมีตัวนี้นะฮะ1นะครับ ขันล็อกเอาไว้ก่อนนะครับมีตัว นี้2นะครับ แล้วก็มีตัว น็อตขอบจอ4ตัวนะครับ ก็ขันเข้าไปนะครับ1นะครับ2นะฮะตรงนี้3นะครับตรงนี้ แล้วก็ ตัวที่4นะครับก็คือตรงนี้ ก็ตรวจสอบนะครับแรงขันนิดนึงนะครับก็ขันพอตึงมือนะครับไม่ต้องกวดนะครับ โอเคนะได้แล้วเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็ ทำการประกอบคืนนะครับ ทดสอบดูนะครับทีนี้ทดสอบดูว่า เฮ้ยมันใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับ ใส่ไฟเข้าไปดูใหม่นะครับตรงนี้มันยัง มีขั้วถ่านโผล่อยู่นะครับก็เสียบไฟเข้าไปนะครับ นี่นะ โอเคนะ ผมก็จะเปิดนะครับนี่ครับ เปิดขึ้นมาได้นะครับเนี่ยแบบนี้นะ แล้วก็ทำการกดเมนูดูนะครับโอเคได้อยู่นะครับ ไม่รู้อะไรนะนี่ My Course อะไรนี่นะ น่าจะเป็นสูตรอะไรเนี่ยนะ เดี๋ยวผมลองมาปรับตัวนี้ดูนะครับเนี่ยว่าจะมี การปรับเขียวเหลืองแดงตรงนี้นะครับก็สามารถมาปรับได้นะ อ้าว ขั้วหลุดนะครับเดี๋ยวต้อง มันอาจตรงนี้อาจจะยัง ไม่ค่อยแน่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราประกอบก่อนดีกว่านะครับเราเห็นแล้วว่ามันติดนะครับผม ก็ตรวจสอบความสะอาดเล็กน้อยนะครับ พวกฝุ่นพวกอะไรนะใช้ แปรงนะครับแปรงสีฟันนะครับ แปรงออกนะครับ โอเคนะ แล้วก็จะมีตัวนี้นะมันก็จะเป็น ตัวที่ล็อกนะครับมันจะเป็นตัวล็อกอยู่นะครับ ตัวล็อกเนี่ยมันจะติด อยู่กับ ฝั่งนี้นะครับ มันน่าจะติดอยู่กับฝั่งนี้นะแบบนี้นะครับ นี่นะ แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวที่ ล็อกนะครับ มันก็อยู่แบบนี้นะครับนี่ครับ สังเกตนะครับมันจะ รับกับขอบพอดีนะครับ ทีนี้เราก็ ทำการประกอบคืนนะครับก่อนประกอบคืนก็ตรงไหนที่มันมีฝุ่นมีอะไรก็แปรงนิดหน่อยนะครับนี่ครับ มันไม่เยอะนะครับฝุ่นแบบนี้นะฮะไม่มีปัญหานะครับมีบางเครื่องที่ฝุ่นเยอะมากนะครับอันนี้ก็ต้องไปล้างน้ำนะครับ แล้วก็เอาไว้ให้แห้งนะครับตากให้แห้งนะ โอเค เป่านิดนึงนะครับ โอเคจากนี้ก็ประกอบนะครับประกอบเลยนะ ประกอบผมก็จะใช้ตัวนี้อยู่ด้านล่างนะครับเพราะว่า ถ้าไว้ด้านบนเนี่ย เจ้าสปริงมันจะหลุดออกมานะครับก็กดสปริงเข้าไปนิดนึงนะครับแล้วก็ประกอบคืนนะครับโดยการประกอบจาก ส่วนหน้าก่อนนะครับก็ทำกลับกันนะครับตอนที่เราถอดนะครับ ประกอบส่วนหน้าเข้าไปก่อนนะเราจะเห็นเขี้ยวนะเนี่ยเขี้ยวตัวนี้นะเนี่ย ล็อกกับเขี้ยวตัวนี้นะครับเนี่ย ก็กดเข้าไปก่อนนะครับให้มันล็อกกันก่อนนะครับ ตรงนี้มันจะยากนิดหนึ่งนะครับ กดให้ดังให้มีเสียงดังนะครับ แล้วก็ไล่กดทีนี้นะครับ นะฮะ โอเคนะ ไล่กดตามขอบนะครับให้มีเสียงดัง ลงไปล็อกเขี้ยวนะครับ โอเคนะครับ เขี้ยวหักนะครับอันนี้ของผมกดไปเขี้ยวหักแล้วนะครับ หักก็ไม่ต้องกังวลนะครับเนื่องจากว่ามันเก่านะครับมันเก่าก็อาจจะ ต้องทำใจนิดนึงนะครับเรื่อง เขี้ยวหักนะครับเพราะว่ามันกรอบนะเวลาเรากดลงเนี่ยคือถ้าปกติถ้ามันยังเหนียวอยู่เนี่ยมันก็จะไม่หักนะแต่ถ้าเกิดว่ามันไม่เหนียวแล้วมันก็หักเป็นธรรมดานะครับ เราก็ใส่เสร็จเรียบร้อยนะก็ใส่ในฝานะครับ โอเคนะมันล็อกดังคลิกแสดงว่ามันใช้งานได้นะฮะ ทีนี้เราก็มาใส่เจ้าตัว น็อตนะครับจำนวน 3-4 ตัวที่เราถอดออกไปก่อนหน้านี้นะครับจะเป็นน็อตตัวสั้นทั้งหมดนะครับ จะมีแผ่นปิดนะฮะ จะมีน็อตตัวสั้นทั้งหมดอยู่4ตัวด้วยกันนะครับนี่ครับ นี่นะฮะ1นะก็ใส่เข้าไปยึดแผงวงจรนะครับ กับ body นะฮะ ตอนนี้ตัวหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็อีก3ตัวรอบๆฐาน backup นะครับ นี่นะครับ โอเคนะ ตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ด้วยนะครับ โอเคนะ แล้วก็ฐาน backup เมื่อกี้นี้นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ปิดนะฮะ แล้วก็ขันน็อตนะครับตัวยึดนะฮะ แล้วก็ใส่ถ่านกลับนะครับทีนี้ ก็ผมก็จะใช้ถ่านเดิมนะครับเนื่องจากว่ามันยังใช้ได้นะครับ ก็จะไม่ไปเปลี่ยนถ่านลูกค้านะครับ โอเคนะจากนั้นก็ปิดฝานะครับ ปิดฝา เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับการซ่อมเครื่องคิดเลขนะครับรุ่น 9850 GB Plus นะครับ เมนู main memory clear นะครับ please menu นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้งานปุ่มนะครับ ก็เข้าไปที่ตัว ตัวนี้นะฮะลองดูนะครับลองกดดูนะครับว่ามันติดทุกปุ่มหรือเปล่านะครับบวกลบหารคูณนะครับ639เนี่ย กดไปนะน่าจะติดหมดนะครับอันนี้นี่ครับติดหมดนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะ ก็ ประมาณนี้นะครับในการซ่อมเครื่องคิดเลขนะครับรุ่น 9850 GB Plus นะครับตัวนี้มันเป็นเซต3สีได้นะครับนี่ครับ เราจะเซตให้สีส้มนะครับก็ได้นะนี่สีส้มนะนี่สี blue นี่สี green นะครับ green ก็อาจจะ บางหน่อยนะครับ green เนี่ย โอเค blue ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ contrast นะครับก็เพิ่มได้ลดได้นะครับนี่ครับเพิ่มนะนี่ลดนะฮะ โอเคนะ ก็ลองดูนะครับเลข1นะครับปึ๊บนะฮะ0 1 2 3 4 5 6 7 8 9นะครับบวกนะโอเคนะโอเคนะใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับหากใครมีปัญหาข้อสงสัยเกี่ยวกับการซ่อมนะครับ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับส่วนใครที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็รบกวนกด Subscribe เอาไว้นะครับเพื่อดูคลิปใหม่ๆการซ่อมใหม่ๆนะฮะหรือว่าเทคโนโลยีใหม่ๆหรือว่า tutorial ใหม่ๆที่ผมจะตั้งใจทำออกมานะครับเรื่องราวใหม่ๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวันนะฮะ โอเคนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณมากนะฮะสวัสดีครับ